ครับสวัสดีวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยวันนี้เราก็อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะวันนี้ฉันจะพาแกมารับนะเขาเรียกว่าล็อกรับรถนะหลังจากที่เมื่อเช้านี่เรารับขบวน รถด่วนพิเศษ อีสานวัฒนาขบวนที่ ยี่สิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราก็มารับอีกขบวนหนึ่งนะครับผมนะในหนึ่งวันนี้เขาก็ให้รับสองขบวนนะครับผมนะเพื่อเป็นการรีแลกซ์นะครับหลังจากที่เราไปเหนือไปใต้ไปกลางไปอีสานไปไกลๆมาแล้วนะเขาก็ให้มารับรถเพื่อเป็นการ relax relax นะให้สบายอกสบายใจนะอีกขบวนนี้ก็คือขบวนสิบนะอุตราวิถีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็เข้ามาแล้วนะเราก็เตรียมไปรับนะการไปรับก็คือไอ้พนักงานที่ทำมาเขาก็ลงนะลงนะกลับบ้านกลับช่องไปนะครับผมเก็บคงเก็บของกลับบ้านกลับช่องไปเราก็มาทำการแทนเพื่อที่จะนำรถขบวนนี้เข้าไปที่ย่าน แอล ดี ย่านบางซื่อ แอล ดี นะมาขึ้นมาถึงเรียบร้อยแล้วนะหน้าที่ของเราคือการกลับคันบังคับการต่างๆให้ไปอยู่ใน ในท่าที่ไม่ใช่กงใช้การตามระบบระเบียบเขานั่นแหละนะเพื่อให้เปรียบเสมือนมีเป็นรถจักรพ่วงท้ายขบวนไปเพื่อที่เดี๋ยวจะมีรถสับเปลี่ยนมาต่อท้ายนู่นนะครับมาต่อตูดลากลงจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมนี่ทีวิธีการทำงานนี่ครับผมนะรถสับเปลี่ยนเขาก็ลากเราแล้วนะโอ้โหข้างหน้าก็มีรถไฟฟงไฟฟ้าวิวทิวทัศน์ก็สวยสดงดงามมันดูเจริญหูเจริญตา นะครับผมนี่เขาก็ ก็ลากลากขบวนลงแล้วนะโดยโดยมีรถเราอยู่ท้ายขบวนบางคนก็งงเอ๊ะทำไมเราจะมาอยู่ท้ายขบวน นะเพราะว่า เดี๋ยวเขาเนี่ยไหมเขาลากลงจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว แต่ไปถึงที่กมสิบเอ็ดนะไอ้รถสับเปลี่ยนเนี่ยก็จะต้องตัดรถจักรออกจากขบวนนี้นะตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วที่จะ ทำเข้าไปในย่านบางซื่อ แอล ดี เนี่ยเห็นไหมก็นี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องที่ว่าต้องมีรถสับเปลี่ยนมาดึงเพราะว่าเราจะถอยจากข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ยก็ไม่ได้มันอันตรายมันอันตรายนะแต่ความเร็วในช่วงนี้ก็ก็ใช้ความเร็วต่ำๆนะไม่ต้องรู้นะ <laughs> เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวดราม่าอีกนะครับน่าไม่ต้องรู้ครับเท่าไหร่นะ นี่ก็มาเรื่อยๆนะในส่วนของเราก็นั่งกันนะสบายอกสบายใจนะก็ดูวิวทิวทัศน์ดูตอมงตอหม้อต่างๆนะคิดถึงอดีตคิดถึงอนาคตคิดถึงปัจจุบันอะไรก็ว่ากันไปหรือจะนั่ง ท่องนะโมตัสสะหรือว่าพุทโธธัมโมสังโฆมันก็เรื่องของแกจะหกเมนตีลังกาอะไรมันก็เรื่องของเรานะครับผมนะก็ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆเปื่อยนะรอให้เขาลากไปที่กมสิบเอ็ดเรียบร้อย นะนี่คือการรับรถนะรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่สิบนะ นะก็จากเชียงใหม่นะไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ถึงตามเวลาเวลานะครับผมนะสบายอกสบายใจวันนี้อากาศดีด้วยเมฆฝนก็มาแล้วนะก็ก็ลากไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆเพื่อนนะใจเย็นๆนะครับผมนะ แล้วเราก็จะทำเข้าไปที่ย่านบางซื่อ แอล ดี นี่ก็คือวิธีการทำงานทำการนะจะให้แกดูวิวทิวทัศน์นะฉันก็จะคุยไปเรื่อยนะลุยคุยนู่นคุยนี่ไปนะครับผมนะ นะแม่ซ้ายมือเนี่ยคือรถสับเปลี่ยนซึ่งเขาก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามคันนะมีสามรถจักรนะสามคันนะครับผมก็สลับสับเปลี่ยนนี่ก็ว่ามีขบวนอื่นเข้ามาเขาก็จะไปต่อตูดอีกครับข้างบนเพื่อดึงเข้ามาข้างล่างนะเมื่อต่อมาจอดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยไอ้รถสับเปลี่ยนที่ดึงเรามาเนี่ยมันก็จะตัดรถจักรออกแต่นี่เราก็ต้องทำการขับกลับคันบังคับการต่างๆไปท่าใช้การแล้วเมื่อกี้ไม่ใช้การตอนนี้ก็เป็นท่าใช้การแล้วเพื่อที่จะทำขบวนขับไปนะขับรถจักรไปนะทำขบวนไอ้สิบเข้าย่านบางซื่อ แอล ดี นี่ก็ไปแล้วค่อยๆไปแล้วนะครับผมนะโดยการติดต่อกับ แอล ซี โอ ซึ่งเป็นผู้สั่งการเดี๋ยวพอเข้าไปข้างในก็เปลี่ยนผู้สั่งการเป็น แอล ดี อีกนะครับผมนะเพราะงั้นเวลามาที่นี่ก็ต้องรู้ระบบระบบให้มันเรียบร้อยนะครับผมนะก็มองข้างหน้าดูประจงประแจให้ดีนะครับผมนะนี่ดูดีครับผมนะตอมงตอมารถไฟความเร็วสูงก็มีนะนะครับนะเขาต่ออยู่ทางขวานั่นนะครับนะเดี๋ยวถ้ามีความเร็วสูงเข้ามาอีกโอ้โหแกเอ้ยคึกคักคึกคืนนะคลื่นเคลง มาเลงบันเทิงใจเลยงานนี้นะครับผมนะ อันนี้เราก็มาเรื่อยๆผ่านประจงผ่านประแจมานี่ก็คือวิวทิวทัศน์นะครับผมนะยามเช้านะเพราะฉันตื่นมาเนู่นตั้งแต่ตีสี่เลยนะครับตอนตีสี่เขาก็ปลุกแล้วนะครับผมตื่นมา ประมาณตีสามเพราะว่าเวลาทำการมันเขาเขียนไว้ตั้งแต่ตีสี่จุดศูนย์ศูนย์นะครับผมถึงสิบสองจุดศูนย์ศูนย์แต่เราก็รับสองขบวนนั่นแหละครับผมนะ เขาเรียกรับรถเที่ยวสองในส่วนของฉันนี่ก็เราก็เคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับผมนะขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวเข้าไปในย่าน แอล ดี เพื่อขบวนรถเนี่ยไปตรวจไปตรวจอ่าไปสูบถ่ายต่างๆนะเพราะเป็นรถไอ้ด่วนพิเศษนะไปสูบถ่ายพวกไอ้สิ่งปฏิกูลต่างๆแล้วตรวจเช็คระบบต่างๆนะก็ตามเรื่องตามราวของเขานะเป็นหน้าที่ของเขานะครับผมนะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเขาก็บริหารจัดการเหมือนหน้าที่ของเราก็คือมาถึงจุดนี้เราก็เปลี่ยนคำบังคับการต่างๆไปท่าใช้การแล้วก็ถ้าทำขบวนเข้าไปคือนี่หน้าที่ของเราก็ขับไปส่งเขาโดยใช้ความเร็วเท่านู้นเท่านี้ผ่านกุญแจโดยใช้ความเร็วเท่านู้นเท่านี้นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ต้องรับทราบเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราในส่วนของเขาเราก็รู้แบ่งคร่าวๆนะมันไม่สามารถที่จะไปรู้ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างว่าไปถึงแล้วเขาจะต้องทำอะไรขันน็อตตัวนี้ขันสกรูตัวนั้นหรือว่าต้องตรงนู้นก่อนทำทั้งหัวก่อนทั้งใต้ที่หลังอะไรก็ว่าไปซ้ายมือนี่ก็เป็นกระบวนอะไรเลยเนี่ยนะหลังจากที่ เอาขบวนไปเสร็จเขาก็จะมาทางซ้ายมือนี่แหละครับผมนะมาจอดซ้ายมือนี่เพื่อจะไปที่กมนู่นนะครับผมแล้วก็เอารถจักรเข้าสู่โรงรถจักรต่อไปนะครับผมนะเดี๋ยวเป็นคลิปที่สองเดี๋ยวจะให้ดูถ้าใครอยากดูนะฉันจะนั่นให้ดูนะครับนะว่ามันไปยังไงมายังไงนะครับผม นี่เราก็ไปเรื่อยๆนะนะค่อยๆไปนะเพราะว่าเขาก็จะสั่งการให้เราอะมาตามสัญญาณไฟนะเซล่าตัวนู้นมาหยุดที่เซล่าตัวนี้รอเรียกก่อนอะไรทำนองนั้นนะครับผมนะเพราะงั้นเราก็ค่อยๆมานะครับผม ค่อยๆมาเนี่ยนะฮะเพราะว่าข้างหน้ามันมีขบวนอยู่นะสองขบวนต้องรอเขาก่อนรอให้ให้ขบวนนั้นไปก่อนเขาก็จะให้เข้าเราเข้าไปนะครับ เมื่อขบวนข้างหน้าเขาเลื่อนเคลื่อนไปพ้นแล้วนะ เขาก็สั่งการให้เรา ขบวนเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับเพื่อทำการสูบถ่ายนะครับผมนะเพื่อทำการสูบถ่ายแล้วก็บริการต่างๆเราก็เคลื่อนขบวนมาตามที่เขาสั่งการนะครับนะตามวอที่เขาวอกันมานะครับผมนะแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าไปนี่คือการทำงานโดยคร่าวๆเนาะใครไม่รู้ใครไม่เคยเห็นก็เขามอบให้นะครับว่าเอ๊ะรับรถมันเป็นยังไงรับรถมันเป็นยังไงนะนี่เขาเรียกรับรถเที่ยวสองรับรถเที่ยวหนึ่งก็คืออ่ามันจะมีรับรถเที่ยวหนึ่งเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยวสี่เที่ยวห้าเที่ยวหกเที่ยวเจ็ดเที่ยวแปดจนถึงเที่ยวที่เก้าคือช่วงเย็นนั่นเลยรับไอ้ขบวนอะไรหนึ่งสามหกขบวนร้อยสองนะช่วงเย็นนะเนี่ยเขาเรียกว่ารับรถนะครับผม รับรถรับขบวนลงจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ลงเข้ามาปุ๊บแล้วก็เข้ามาเข้าย่านบางซื่อแล้วก็ตัดหัวรถจักรเข้าไปสู่ สถานไอไปสู่ที่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อเพื่อไปตรวจเติมเชื้อเพลิงแล้วก็ให้ช่างเชิงก็ตรวจสอบสภาพรถจงรถจักรอีกต่างหากนะครับผมนี่เราก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาแล้วนะครับผมนะคือเข้ามาในลงทุนไหมมีสายเสยระโยงระยางเต็มไปหมดนะครับผมนะใครจะถามนะว่าสูบถ่ายแล้วเขาเอาสิ่งปฏิกูลไปตรงไหนฉันคงไม่ตามไปให้แก <laughs> นะแล้วก็คงได้ดูคร่าวๆโดยประมาณแค่นี้เนี่ยคือซ้ายมือก็เป็นรถเนี่ยขบวนต่างๆที่เขาเอามาก่อนนะครับผมนะมาก่อนเรานะครับผมเขาก็มาจอดนะเพื่ออะไรไหมมีชงมีช่างมาตรวจดูบงดูแบบดูน้ำดูอะไรนะหน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับผมนะเพราะว่าบางคนก็ไม่รู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมนะนี่ก็คือหน้าที่ของเราเราก็ค่อยเคลื่อนเข้าไปเขาบอกไปไปอีกนิดนึงไปอีกนิดนึงนะแล้วก็เคลื่อนตามคำสั่งเข้าไปนะครับผมนะว่าไปอีกนิดไปอีกหน่อยนะครับผมสวรรค์น้อยๆอยู่ในวงฟ้อนรำว่าไปอย่างนั้นเลยเนี่ยใช่ไหมเขามีพนักงานยืนอยู่เห็นไหมบอกมามามาเขาก็กะระยะให้ถูกนะให้ต้องนะเพื่อมันจะได้สะดวกสบายในการเอาท่อไปสวมตามอุปกรณ์ต่างๆที่เขาจะต้องทำการสูบนะครับผมสูบทงสูบถ่ายนะครับโอ้โหหุ่นดีจังเลยแต่คนนี้น่าเป็นนายแบบโอเคเดี๋ยวมาเจอกันในตอนในในตอนที่สองต่อไปนะครับผมนะ
ต่อสิบท้ายพ้นแล้วหมวดขบวนสิบท้ายพ้น
ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในตอนที่สองนะครับผมหลังจากเราเอาด่วนพิเศษอุตราวิถีนะครับในย่านบางซื่อ แอล ดี เรียบร้อยแล้วก็ตัดรถจักรนะครับผมตัดรถจักรออกแยกออกจากขบวนแล้วก็มาที่ใต้ทางด่วนนะโดยเขาก็จะสั่งการให้เรียบร้อยพอมาถึงใต้ทางด่วนเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าให้กลับแคปรอ รอทำการเลยนะถึงใต้ทางด่วนแล้วก็กลับแคปนะทำการแล้วก็ไปอีกด้านหนึ่งนะครับผมกลับแคปไปอีกด้านหนึ่งเมื่อรถจักรหยุดนิ่งแล้วนะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อกันนี่ก็คือกลับแคปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็คือวิ่งไปทางไหนแล้วก็กลับแคปไปด้านนั้นนะถ้าไม่ใช่ในการทำสับเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ไปเพื่อที่จะกลับลงรถจักรบางซื่อแต่วันนี้รู้สึกว่าเราต้องไปจอดรอขบวนหนึ่งสี่ศูนย์นะดีเซลของหนึ่งสี่ศูนย์เข้ามาพอดีกันนะนะเข้ามาตามตามตูดกันมาก็เพื่ออที่จะได้สะดวกนะเข้าไปทีละสองคันเลยนะครับผมนะไม่ต้องเข้าไปคันเดียวมันเสียเวลาเวลาในการกลับประจงกลับประแจต่างๆนะครับผมนะนี่เราก็ค่อยๆมาก็ต้องรีบไม่ต้องเร่งอะไรนะครับผมเพราะว่าดูท่าทางเราจะรอดีเซลของหนึ่งสี่ศูนย์นะครับผม เนี่ยครับผมก็คือขบวนหนึ่งสี่ศูนย์ในข้างด้านหน้าเนี่ยนะครับนะเขาเข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเขาเขาจอดเสร็จเรียบร้อยเขาก็ตัดดีเซลเหมือนของเรานะครับผมแล้วก็ตามตูดของเรามาเดี๋ยวเราไปจอดรอนะข้างหน้านะครับผมนะที่เซล่าสองศูนย์เก้านะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะเราก็ไปเรื่อยๆนี่ก็ดูบรรยากาศต่างๆไปก่อนนะโอ้ดูใบงานนกสวยไหมนะครับผมดูท้องฟ้าดูวิวต่างๆในย่านแอลบางซื่อนะครับ แอล ดี Depot นะครับผมนะนี่ก็คือวิธีการรับรถของฉันนะนี่คือขบวนที่สองนะครับขบวนแรกฉันรับรถด่วนพิเศษนะอีสานวัฒนาขบวนที่ยี่สิบสี่นะครับผมตั้งแต่ประมาณตีห้านะครับผมนะประมาณตีห้าแล้วนะครับผมนะนี่เราก็มาเรื่อยๆนะครับผมนะเอารถจักรนะครับผมมารอเขาก่อนนะครับผม ทีนี้เวลาเราจะ จอดรอเขาเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีอย่าไปจอดตรงทางโค้งนะครับผมนะจอดไอ้ตรงที่มันในทางตรงๆหน่อยนะครับเนี่ยจริงๆให้จอดในตรงไอ้สัญญาณอยู่ข้างหน้านู้นแต่เราไม่ไปเราจอดตรงนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าข้างหน้ามันออกทางมันโค้งๆนะครับผมนะเดี๋ยวรถจักรคันอื่นมันมาต่อเราแล้วมันจะเกิดอันตราย ทีนี้เมื่อต่อกันเสร็จแล้วฉันก็ตัดมาที่ทางทางหน้าโรงรถจักรเลยนะเนี่ยเขาก็ลากเราแล้ว นะ ฝั่งนี้เป็นรถจักรเราฝั่งนู้นเป็นรถจักรเขานะ ไปทางไหนคนนั้นก็ทำไปนะ ไปไปทางนู้นเขาก็ขับนะแล้วก็นั่งชมไม้ชมนกชมวิวชมท้องฟ้าดูเมฆต่างๆไปนะครับผมนะ นะ นี่ก็เลยลงรถจักรดีเซลบางซื่อแล้วนะครับผมนะในดีเซลบางซื่อก็ต้องเลยไปหน่อยเพราะให้เลยประแจเพื่อที่จะกลับประแจนะครับผมว่าพอรถไฟเลี้ยวโดยตามประแจนะครับผมนะเขามีคนควบคุมอยู่แล้วเรามีหน้าที่ ขับขับเคลื่อนเฉยๆนะครับเนี่ยก็เลยแล้วนะครับมาที่โรงล้างเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จอดนะครับผมนะแต่นี้ก็เป็นหน้าที่แล้วแล้วนะครับเพราะเวลาวิ่งไปทางนี้มันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องวิ่งนะครับผมนะก็รอให้เขากลับประจงประแจให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมนะไม่ต้องรีบนะครับผมนะส่วนมากบางคนบอกโอ้ยนะจะมาพลาดกันใกล้ๆนี่แหละนะครับผมนะนึกว่าสบายอกสบายใจแล้วก็มาตกลงตกรางกันใกล้ๆทางเข้าโรงรถจักรนี่แหละครับผมนะนะเพราะว่าอ่ามันมันมันจะถึงแล้วไงมันก็รู้สึกเอ่อ รู้สึกประมาทกันไงนี่เราก็ไปไปค่อยๆไปนะครับผมนะเขาก็ให้ใช้ผ่านประแจไม่เกินสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เราก็ใช้ความเร็วต่ำๆกว่านั้นก็ได้นะครับนี่ก็คือเราก็กำลังเข้าสู่โรงจักรดีเซลบางซื่อเพื่อเอารถจักรนะครับผมไปทำการ ตรวจเติมเชื้อเพลิงและตรวจระบบต่างๆนะครับนี่คือวิธีการทำงานนะครับผมนะ ในการรับรถของฉันนะครับก็กล่าวการรับรถขบวนที่สิบอุตราวิถีนะ เชียงใหม่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เรียบร้อยเสร็จพอเสร็จภารกิจเรียบร้อย ก็คือ เสร็จงานไปหนึ่งวันนะครับผมเสร็จงานไปหนึ่งวันนะครับผม อันนี้เราก็ค่อยๆเข้ามานะครับผมค่อยๆเข้ามาเข้าสู่โรงรถจักรนะดีเซลบางซื่อนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปก็เราก็เหมือนเดิมเราก็ต้องไปให้เลยประแจเพื่อที่รถอีกคันหนึ่งเขาจะวิ่งไปอีกแถบหนึ่งเพื่อเข้าไปตรวจเติมเชื้อเพลิงนะครับผมนี่ก็คือวิวโดยคร่าวๆนะโดยคร่าวๆและวิธีการทำงานโดยคร่าวๆของพนักงานรถไฟนะครับพนักงานรถจักรนะครับนะก็ต้องดูประแจดีประแจสวนประแจตามอะไรต่างๆนะก็ดูลิ้นประจงลิ้นประแจให้มันถูกมันต้องนะครับผมนะนี่มันก็เปิดเรียบร้อยแล้วช่างเครื่องก็สบายไม่ต้องลงไปกับประแจนะครับผมไม่ต้องลงประกับประแจนะก็เลยไปนะเวลาวิ่งไปทางนู้นเดี๋ยวช่างเครื่องฝั่งนู้นเขาก็ลงประกับประแจนะครับลงประกับประแจเองเราก็นั่งเฉยๆไปเหมือนเดิมนะครับผมนั่งเฉยๆไปเหมือนเดิม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาก็มาพบกันใหม่ในในคราวหน้านะครับในตอนต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ